เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้กะรนพลาซ่าซึ่งเป็นแหล่งรวมร้านค้าร้านอาหารและร้านเสื้อผ้าในจังหวัดภูเก็ตนะคะหลังจากเกิดเหตุถึงแม้ว่าไฟจะไหม้เพียง1ชั่วโมงเท่านั้นแต่ความเสียหายนั้นหนักมากตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นค่ะ นี่เป็นเปลวเพลิงที่โหมลุกไหม้กะรนพลาซ่านะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลกะรนและรถดับเพลิงเทศบาลเมืองป่าตองก็พยายามฉีดน้ำดับไฟซึ่งจุดนี้มีร้านค้าที่รวมสินค้าอาหารตั้งอยู่บนถนนเรียบชายหาดตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตหลังเกิดเหตุไฟไหม้ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเปลวไฟที่ลุกไหม้ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานลำบากค่ะเนื่องจากว่าจุดที่เกิดเพลิงไหม้เป็นแผงค้าร้านเล็กๆรวมกว่า 20 แผงไฟก็โหมขึ้นอย่างหนักเจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำหลังจากใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าแผงร้านค้าถูกไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งหมดสำหรับอาคารกะรนพลาซ่าถูกไฟไหม้แห่งนี้พบว่าเป็นแหล่งรวมสินค้าเสื้อผ้าร้านอาหารต่างๆส่วนสาเหตุยังไม่ได้สรุปนะคะว่าเกิดจากเหตุใดต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานและผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบก่อนและต้องประเมินความเสียหายในเบื้องต้นค่ะ